นี้เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำที่มีสระไอไม้ม้วนนะคะ ซึ่งเป็นคำที่เราเขียนในปริศนาคำทายไปแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกอ่านให้คล่องนะคะ ข้อที่หนึ่ง ใบ ใบ บอ ไอ ใบ บอ ไอ ใบ ข้อที่สอง ใน ใน นอ ไอ ใน นอ ไอ ใน ข้อที่สาม ใส ใส สอ ไอ ใส สอ ไอ ใส ข้อที่สี่ มีวรรณยุกต์โทหรือไม้โทนะคะ ใช้ ใช้ ชอ ไอ ใช้ไม้โท ใช้ ชอ ไอ ใช้ไม้โท ใช้ ข้อที่ห้า ให้ ให้ หอ ไอ ไหไม้โท ให้ หอ ไอ ไหไม้โท ให้ ข้อที่หก ใบ ใบ บอ ไอ ใบไม้โท ใบ บอ ไอ ใบไม้โท ใบ ข้อที่เจ็ดมีวรรณยุกต์เอกหรือไม่เอกนะคะ ไฟ ฟอ ไฟ ฝอ ไอ ไฟไม่เอก ไฟ ฝอ ไอ ไฟไม่เอก ไฟ ข้อที่แปด ใย ใย ยอ ไอ ใย ยอ ไอ ใย ข้อที่เก้าเป็นคำควบกล้ำนะคะ ใคร ใคร คอ รอ ไอ ใคร คอ รอ ไอ ใคร ข้อที่สิบ ใต้ ใต้ ตอ ไอ ไตไม้โท ใต้ ตอ ไอ ไตไม้โท ใต้ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านให้คล่องและเขียน มาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ